รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็ยังเหลืออีกหลายค่ายแล้วก็หลายแคมเปญเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่จะเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้
ใช่ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระ รองกรรมการผู้จัดการนะคะ เมื่อเดือนตุลาคมนี้ตรีเพชรได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่หลายรุ่น ก็เลยได้นำรถรุ่นล่าสุดเหล่านั้นมาจัดแสดงไว้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ประกอบไปด้วยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes นะคะ รถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับนวัตกรรมอัจฉริยะ ระบบความปลอดภัยที่ดีที่สุดในบรรดารถปิกอัพทั้งหมด นั่นก็คือ เอ ดี เอ เอส พร้อมกล้องหน้าคู่นะคะ ทรี ดี Imaging Stereo Camera นะคะ เปรียบเสมือนหนึ่งดวงตาคู่อัจฉริยะ ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้ แล้วก็มี X Series ซึ่งมีมาทั้งรุ่น Speed และ Highlander แล้วก็มี New New Mu X นะคะ มาพร้อมกับสีใหม่ แล้วก็ดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นด้วยนะคะ นอกจากนี้ในงานนี้เรายังมีรถตกแต่งพิเศษ สอง คัน นั่นก็คือ Isuzu D-Max V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Magic Eyes นะคะ แล้วก็ Mu X ใหม่ ให้ทุกท่านได้เลือกชมตามอัธยาศัยด้วยนะคะ รวมทั้งสิ้น สิบห้า คันค่ะ เรามั่นใจว่าด้วยดีไซน์อันโดดเด่นมีเอกลักษณ์สมรรถนะที่เหนือชั้น การทดลองขับที่ทุกท่านจะได้สัมผัสด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่ขั้นสุดยอดของเราจะทำให้ทุกท่านพึงพอใจอย่างแน่นอน และสามารถตอบสนองความต้องการของทุกท่านได้ทั้งในด้านการใช้งาน และก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานฮาตะและคุณคาซาร่าอย่างมากนะคะ และขอบคุณท่านผู้ชมอย่าลืมมาเที่ยวงาน Motor Expo จนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ที่บูธ Mazda ในงาน Motor Expo นะครับ เราก็มีการนำเสนอรถรุ่นใหม่ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ ภายใต้ ชื่อว่า Carbon Edition นะครับ Carbon Edition เป็นรถ ปรับโฉมใหม่นะครับ เป็นรถแต่งพิเศษนะครับจำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้ง สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ Mazda สอง นะครับ มีให้เลือกทั้ง สี่ ประตูและ ห้า ประตูนะครับ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ Mazda สาม แล้วก็รุ่นจุดซ้ายคือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ทั้ง สี่ รุ่นเองเนี่ยได้รับการตกแต่งและปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ของ Carbon Edition ที่ให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความพรีเมียม modern มากขึ้นนะครับ Carbon Edition นะครับได้เปิดตัวในครั้งแรกในงาน Motor Expo นะครับที่มาพร้อมกับแคมเปญฟรีค่ารักษา Mazda Ultimate Service นะครับซึ่งเป็นแคมเปญพิเศษที่เรา นำเสนอให้ฟรีกับลูกค้าที่ซื้อรถ ในงาน Motor Expo นะครับ Mazda Ultimate Service เป็นโปรแกรมฟรีค่ารักษาตามระยะทางนะครับเป็นเวลา ห้า ปีนะครับที่ฟรีทั้งหมดทั้งค่าแรงนะครับแล้วก็ค่าอะไหล่แล้วก็ของเหลวนะครับ ยังไม่พอนะครับ เรายังนำเสนอในในส่วนของการขยายเวลารับประกันคุณภาพเป็น ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีตัวประกันภัยชั้น หนึ่ง แท้ของ Mazda นะครับเป็นเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี หรือว่า Mazda Premium Insurance นะครับ ก็จะเป็น Mazda Ultimate Service นะครับที่เรามอบให้กับผู้ที่ซื้อรถในงาน Motor Expo และก็ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับผู้ที่สนใจนะครับในงาน มหกรรมยานยนต์นะครับ Thailand International Motor Expo ที่บูธ Mazda นะครับ เรียนเชิญมาชม Carbon Edition ทั้ง สี่ รุ่นนะครับที่บูธ Mazda ครับ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับที่งาน Motor Expo ในปีนี้นะครับ ในปีนี้ครับที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับจะเห็นว่าบนเวทีหลักของเรานะครับก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของ Motorsport นะครับซึ่งเราก็เป็นการหวนคืนสู่วงการ Motorsport นะครับเป็นครั้งแรกหลังจากที่เราได้หยุดไปถึง สิบสาม ปีนะครับและคันข้างๆผมตรงนี้ครับก็เป็น Triton Rally Car นะครับซึ่งเพิ่งกลับจากการแข่งขัน Asia Cross Country Rally สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ที่ออกแข่งตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วไปเข้าสู่เส้นชัยที่เสียมเรียบกัมพูชานะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะครับและนอกจากนั้นครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีโอกาสได้แวะมาที่งาน Motor Expo ในปีนี้นะครับที่บูธ Mitsubishi ของเราเราแบ่งเป็นสามโซนนิ่งด้วยกันนะครับเริ่มจากในโซนของตัว Motorsport นะครับทางด้านขวามือของกระผมนะครับซึ่งก็จะเป็น เป็นสายแต่งนะครับเพื่อเอาใจคนที่ชื่นชอบนะครับการตกแต่งสไตล์ Motorsport นะครับเราก็มีการตกแต่งมา display ให้กับลูกลูกค้าทุกท่านได้ได้ชมกันนะครับอย่างถูกใจแน่นอน แล้วก็ตรงกลางครับจะเป็นในโซนของตัวไลฟ์สไตล์นะครับซึ่งเราเข้าใจว่าความต้องการและการใช้รถของลูกค้าเนี่ยมีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแคมปิ้งก็ตามนะครับแม้กระทั่งเป็นการพายเรือคายักนะครับก็มีในส่วนของตัว Pet Lovers นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบสุนัขนะครับชอบแมวนะครับเราก็ได้จัดเตรียมนะครับรถยนต์ของเราในรุ่นต่างๆนะครับที่ผมมั่นใจว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการและการใช้งานของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีแน่นอน มาจัดแสดงไว้ในส่วนของโซนไลฟ์สไตล์นะครับและโซนที่สามครับโซนสุดท้ายก็เป็นโซนของโซนเทคโนโลยีนะครับซึ่งไฮไลท์ในโซนเทคโนโลยีก็คือตัว Pajero Sport นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก ฟีเจอร์เดิมนะครับซึ่งอัดแน่นครบครันอยู่แล้วนะครับมีการเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเพิ่มเริ่มจากระบบกรองอากาศและระบบฟอกอากาศนะครับอัจฉริยะ Nano อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งให้คุณได้หายใจอย่างมั่นใจนะครับเป็นเทคโนโลยีฟอกอากาศที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับก็ถูกติดตั้งใน Pajero Sport นะครับรุ่นใหม่ตรงนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับหากสะดวกอยากให้แวะมาที่งาน Motor Expo นะครับที่เมืองทองธานีแห่งนี้และแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับเพื่อได้เข้ามาสัมผัสนะครับถึงประสบการณ์และก็ ดี เอ็น เอ นะครับที่แท้จริงของ Mitsubishi Motors นะครับอยากให้ทุกท่านได้ลองขับครับแล้วจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ผมว่าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับ
เอาล่ะ เรามาที่นี่นะคะสำหรับค่ายของ Hyundai นะคะ นั่นคือสัญชาติเกาหลี แต่จะบอกว่าเขาอยู่มาถึง สิบห้า ปีแล้วนะจ๊ะ Hyundai Thailand แป๊บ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 นะ แต่จะบอกว่าใน Motor Expo ปีนี้ นางพาตัวหนึ่งก็คือมาเปิดในตัวของรถ เอส ยู วี หรือรถอเนกประสงค์ นั่นคือรุ่น Stargazer แล้วก็ยังมีหลายรุ่นที่เอาเข้ามารุ่น Creta ซึ่งเอามาด้วยแล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่มาเปิดโฉมนั่นคือ Ioniq หก จะบอกว่าเป็นการเปิดโฉมครั้งแรกในอาเซียนนะคะ ในสำหรับของ Ioniq หก แล้วก็ Ioniq ห้า ก็มาในส่วนของรถที่เขาขายดีแน่นอนค่ะ Staria อย่างที่บอกมียอดขายมากมาย แล้วคุณนะคะสามารถเข้ามาชมทุกคันได้เลยสำหรับรถตู้หรือที่คนหลายคนอยากเดินทางแบบครอบครัวสบายเลยค่ะ และอย่าลืม โอ้โห รถไฟฟ้า ยานพาหนะแบบไฟฟ้าแบบเนี้ย บอกว่านางก็ล้ำพอสมควรเลยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อไปดูเลยนะ เดี๋ยวฝากตากล้องเก็บ detail ไปเลย
สวัสดีครับ ในปีนี้ก็เป็นโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของบริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับ เราก็มีการนำสินค้าหลากหลายนะครับ มาจัดแสดงในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ โดยรถไฮไลท์ของเราเนี่ยก็เริ่มจากตัวด้านขวามือของผมนะครับ เป็นตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าคันแรกนะครับของ Toyota นะครับที่แนะนำสู่ตลาดในประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นผู้นำใน เอ็กซ์ อี วี อย่างแท้จริงนะครับ ส่วนคันที่สองนะครับก็อยู่บน stage นะครับเป็นตัว จี อาร์ Corolla นะครับ ซึ่งก็ได้เอามาจัดแสดงนะครับที่นี่นะครับมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าในประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสยนต์โฉมตัว จี อาร์ Corolla นะครับถัดจากถัดจากรถโมเดลธงของเรานะครับ ก็ยังมีโมเดลขายนะครับ อย่างเช่นตัว Hilux Revo D นะครับที่มีการจัดแสดงนะครับผมเป็นกระบะ สี่ ประตูนะครับ มีทั้งตัวยกสูงและตัวเตี้ยนะครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นตัว Yaris Ativ นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเรามียอดจองมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน คันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เรานำมาโชว์ในงานวันนี้นะครับ แล้วก็มีให้ลูกค้าได้สัมผัสได้ดูกันครับแทบจะครบทุกรุ่นทุกแบบเลยเช่นเดียวกันนะครับ และท้ายที่สุดนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัว Modellista Collection ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบสอง ของเรานะครับ ก็เรามีการเปิดตัวเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ มีงานแฟชั่นโชว์แถลงข่าวพร้อมกับคุณหมูอาซาว่านะครับ ที่ตัว Toyota Life Space นะครับ ในคราวนี้เนี่ยคอลเลกชันล่าสุดของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ก็เป็นตัวในตัว Toyota Fortuner นะครับ Hilux Revo D นะครับ แล้วก็ตัว Yaris Ativ นะครับ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยเราก็มีการนำมาโชว์ในงานมหกรรม Motor Expo เช่นเดียวกันเป็นครั้งแรกนะครับ ให้ลูกค้าได้มีโอกาสสัมผัสตัว Modellista Collection ล่าสุดของเราครับผม ในงานนี้นะครับ เราก็มีตัวแคมเปญพิเศษของตัว Hilux Revo D นะครับ ก็เป็นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมทั้งขับฟรี ถ้าเกิดจองวันนี้นะครับ ออกรถนะครับ ขับขับฟรีทั้งหมด เก้าสิบ วันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ตัว Yaris ของเรานะครับ แฮชแบ็ก ห้า ประตูของเรานะครับ ก็มีแคมเปญพิเศษสุดจริงๆนะครับ คือว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ จะจ่าย down payment ศูนย์บาท ก็คือไม่ต้องจ่ายดาวเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่เราจัดมาให้ลูกค้านะครับ ในช่วงมหกรรม Motor Expo ปลายปีนี้เช่นเดียวกันครับผม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจากแคมเปญของรถแล้วเนี่ย เรายังมีแคมเปญพิเศษนะครับ เฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นแคมเปญ Toyota นะครับ หกสิบ ปี แจกอลัง หกร้อย รางวัลนะครับ ซึ่งก็ เป็นแคมเปญสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับที่จองรถในช่วงนี้นะครับทั้งที่งานนี้แล้วก็ทางบ้านนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั้งประเทศนะครับก็จะได้มีโอกาส Lucky Draw นะครับรางวัลทั้งสิ้นเนี่ยหกร้อยรางวัลนะครับซึ่งคิดเป็นมูลค่ารวมกันมากกว่าหกล้านบาทนะครับก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสมา จองรถจับจองรถในช่วงนี้แล้วก็ลุ้นรางวัล Lucky Draw กับเราไปด้วยกันครับผมในโอกาสครบรอบหกสิบปีของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยครับผม
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
เอ็ม จี นะครับวันนี้เราเปิดตัวแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ เอ็ม จี สี่ Electric นะครับรถยนต์รุ่นนี้ก็มีจุดเด่น รวมๆกันเนี่ยหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Innovation หรือเทคโนโลยีนะครับตั้งแต่เรื่องของเราใช้แพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าโดยเฉพาะก็คือ Nebula Pure Electric Platform นะครับแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือการที่จะสามารถใช้กับรถยนต์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับอีกทั้งยังสามารถจะขยายขยายความจุของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าของรถรุ่นนี้ก็เป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะครับมีสมรรถนะสูงนะครับ ให้ระยะทางในการขับขี่เนี่ย ได้ดีนะครับมีขนาดกระทัดรัดแล้วก็เล็กนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบห้าสิบเอ็ดกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็เป็นแบตเตอรี่ที่เรียกว่าบางแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ สมรรถนะของรถรุ่นนี้นะครับเป็นเรื่องที่สองก็คือรถรุ่นนี้เนี่ยมีสมรรถนะสูงนะครับเน้นเป็น Bridge Dynamic ก็คือเน้นการขับขี่ที่สนุกเร้าใจนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย <coughs> มีกำลังสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า แรงบิดที่สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับระยะทางในการหนึ่งชาร์จนะครับก็ได้อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี Mode นะครับ ก็เป็นรถยนต์ที่มีสมรรถนะแล้วก็ระบบการขับขี่นะครับช่วงล่างเป็นแบบ multi-link นะครับช่วงล่างหลังนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้น้ำหนักแบบสมมาตรนะครับห้าสิบ ห้าสิบ ก็จะมีการกระจายน้ำหนักที่ดี นะครับ ช่วงล่างก็ให้การยึดเกาะถนนได้ดี พวงมาลัยก็เป็นแบบธรรมชาติมากๆนะครับ ก็เน้นสมรรถนะการขับขี่เป็นหลัก เรื่องที่ สาม ก็คงเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัย รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยมีระบบความปลอดภัยเนี่ยแบบเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Synchronized Protection System นะครับ รวมถึงระบบ เอ ดาส นะครับ ระบบช่วยเตือน ระบบช่วยเบรกนะครับ ระบบช่วยการขับขี่ก็มีมาอย่างครบถ้วน ราคานะครับของรถยนต์รุ่นนี้เราจะแบ่งเป็น สอง รุ่น คือรุ่น D และรุ่น X รุ่น D ก็มีระบบความปลอดภัยเนี่ยกับระบบ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครบถ้วนในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ รุ่นท็อปจะมีเรียกว่ามีความโฉบเฉี่ยวนะครับ มีสปอยเลอร์หลังเป็นแบบ Twin Aero Wing พร้อมกับอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Wireless Charger ตัวกล้องมองรอบคันแบบ สาม มิติ <coughs> แล้วก็ iSmart ที่เพิ่มฟังก์ชัน Battery Doctor ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เราจะพร้อมส่งมอบรถตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เราจะมีรถยนต์ พร้อมที่จะให้ทดลองขับเนี่ยภายในเดือนนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ สำหรับรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ เราก็ยังมีแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้ในรถยนต์รุ่นอื่นๆของเรานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ มาเยี่ยมชมบูธ เอ็ม จี นะครับ มาสัมผัสรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆของเรา รวมถึงรถยนต์รุ่นอื่นๆที่สนใจนะครับ ก็เรียนเชิญด้วยครับ
ครับสำหรับบูธ Audi ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ เรามาในคอนเซปต์ของ Present Future and Beyond ครับ เรานำขุมกำลังของรถของเราเนี่ยมาหลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Combustion Engine รถที่เป็น Mild Hybrid นะครับ ซึ่งปัจจุบันบรรจุอยู่ใน เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด ต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็รวมถึง เอ แปด รุ่นใหม่ เรายังมี Plug-in Hybrid ครับ เนื่องจากปีนี้เราเปิดตัว Plug-in Hybrid มากมายหลายรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็น คิว ห้า Sportback คิว ห้า เอส ยู วี คิว เจ็ด คิว แปด Plug-in Hybrid นะครับ แล้วเราก็ยังมีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะเป็น e-tron Sportback e-tron จี ที นำมาโชว์ในงานนี้ด้วย ที่สำคัญที่สุดครับ เรายังมีรถที่เป็น Second Life Battery ครับ คือการ หลังจากที่รถไฟฟ้าใช้ไปถึงอายุการใช้งานแล้ว แบตเตอรี่ตัวเก่าเนี่ยเราจะเอามาทำอะไรได้บ้าง เราเอามาใส่ในรถที่เรียกว่า e-rickshaw หรือรถตุ๊กๆไฟฟ้าครับ สามารถนำกลับมาใช้งานได้ รถวิ่งได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปครับ สำหรับในส่วนของโปรโมชั่นแน่นอนครับ ในงานของมหกรรมยานยนต์วันนี้นะครับ เราก็มีโปรโมชั่นสำหรับรุ่นฮิตครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ห้าสี่สิบ เอ หกสี่สิบ คิว สาม ทุกๆรุ่น แล้วก็ ที ที Coupe ครับ เราจัดหนักไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ไม่ต้องกังวลเรื่องดอกเบี้ยลดต้นลดดอกอีกต่อไปนะครับ เราออกดอกเบี้ยให้คุณลูกค้าเลย ยังไงก็ตามฝากติดตามทุกท่านครับ มาเยี่ยมชมบูธ Audi ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเก้า ครับ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมศกนี้ครับ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะอันนี้ก็คือเราก็คัดสรรมาแล้วนะคะหลาย
ค่ะ
ๆ บูธแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะยังมาได้เลยค่ะกับงาน
ค่ะ
Motor Expo สองพันยี่สิบสอง งานจัดไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนั่นเองที่
Impact Challenger Hall ค่ะ ตั้งแต่ Hall หนึ่งไปจนถึง Hall สามค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยติดตามรายการได้ทาง
สาม ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ